สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถปั้นเสร็จใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Honda Tena New ตัวรถเป็นสีแดงดำตรงในเล่มนะครับ คันนี้มีเล่มเขียวป้ายทะเบียนพร้อมชุดโอนครับ คันนี้เป็นตัวไม้ส้มนะครับ แท้ครับ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยครับ มือเบรกมือคลัตช์เป็นของโดมิโนนะครับ แกนโช้คสีทอง สายถักของเอิญจานจอล้อเป็นขอบสีทอง เครื่องแห้งๆครับ ชุดสีของใหม่นะครับ บ่อปัดบาง ทรงเชง เดินตะเข็บแดง สวยงามครับ ชุดโซ่สเตอร์เลส ขาตั้งเลส ยางนอกยางในของใหม่นะครับ ท่อสูตรของใหม่นะครับ จัดทรงสวยครับ สวิตช์กุญแจของใหม่นะครับ หัวหน้าโช้คสีทอง ตัวเราบอกว่าของใหม่ครับ ครับผม คันนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด สี่ หก เจ็ด เจ็ด ห้า รถซิ่งบายพาสสกลนคร ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ